สวัสดีท่านผู้ชมเจริญพรมายังอุบาสกอุบาสิกา เดี๋ยวธรรมะกับพระธุดงค์พระสุพจน์ ผาริโน อยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยลาดหลุมแก้วปทุมธานีวันนี้ได้นำเอาพระวินัยปิฎกปริวาร ฉบับหลวงหน้าที่สี่ร้อย ห้าร้อยสี่ มาอ่านให้ฟัง ชุดนี้เป็นชุดที่สิบเจ็ด หลังจาก ได้อ่านเกี่ยวกับผู้ไม่ควรพูดในสงฆ์แล้วก็ควรพูดในสงฆ์ก็จะอ่าน ผู้ควรพูดในสงฆ์อีกเพราะว่า เกี่ยวกับควรพูดในสงฆ์เนี่ยจะต้องรู้หลายๆอย่างรู้จักการเข้าสู่สงครามรู้จัก อย่างเช่น เป็นพระวินัยธรรู้จักหลายๆอย่างเช่น พระธรรมพระวินัยอย่างนี้เป็นต้น ภิกษุควรพูดในสงฆ์วาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้า พึงพูดในสงฆ์องค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่งรู้ยติสอง รู้การทำยติสามรู้อนุสาวนา แห่งยติ สี่รู้สมถะแห่งยติห้า รู้ความระงับแห่งยติ ดูกระอุบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แลพึงพูดในสงฆ์ ภิกษุควรพูดในสงฆ์อีกในหนึ่งดูกระอุบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าแม้อื่นอีกไม่ไม่พึงพูดใน ในสงฆ์ องค์ห้าอะไรบ้างคือไม่รู้สุตตะ สองไม่รู้ สุตตานุโลมสามไม่รู้วินัยสี่ ไม่รู้ วิญญานุโลมห้าไม่ฉลาดในฐานะและอฐานะ ดูกระบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แลไม่พึงพูดในสงฆ์ ภิกษุควรพูดในสงฆ์ดูกระบาลีประกอบภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าพึงพูดในสงฆ์องค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่งรู้สุตตะสองรู้สุตตานุโลมสามรู้วินัย สี่รู้วิญญานุโลม ห้าฉลาดในฐานะและอาฐานะ ดูกระบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แลพึงพูดในสงฆ์ภิกษุไม่ควรพูดในสงฆ์อีกในหนึ่งดูกระบาลีประกอบด้วย ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าแม้อื่นอีกไม่พึงพูดในสงฆ์ องค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่งไม่รู้ธรรมะสองไม่รู้ ธรรมานุโลมสามไม่รู้วินัยสี่ ไม่รู้ วิญญานุโลม ห้าไม่ฉลาดในคำต้นและคำปลาย ดูกระบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แลไม่พึงพูดในสงฆ์ภิกษุควรพูดในสงฆ์ดูกระบาลีภิกษุประกอบด้วยองค์ห้าพึงพูดในสงฆ์องค์ห้าอะไรบ้างคือหนึ่งรู้ธรรมสองรู้ธรรมานุโลม สามรู้วินัยสี่ รู้วิญญานุโลมห้าฉลาดในคำต้นและคำปลาย ดูกระบาลี ภิกษุประกอบด้วยองค์ห้านี้แลพึงพูดในสงฆ์ โวหารวรรคที่สามจบ การทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรม ดูกระ พระบาลีการทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรมมีเท่าไหร่หนอแลพระพุทธเจ้าข้า ดูกระบาลีการทำเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรมมี ห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้างคือหนึ่ง ทำความเห็นแย้งใน ในอนาบัติสองทำความเห็นแย้งในอาบัติที่ไม่ เป็นเทศนาคามินีสามทำความเห็นแย้งในอาบัติที่แสดงแล้วสี่ทำความเห็นแย้งพร้อม กันสี่ห้ารูป ห้าทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจ ดุกระบาลีการทำความเห็นแย้งไม่เป็นธรรมห้าอย่างนี้แล การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรมดุกระบาลีการทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรมนี้มีห้าอย่างห้าอย่าง อะไรบ้างคือหนึ่ง ทำความเห็นแย้งในอาบัติสองทำความเห็นแย้งในอาบัติเป็นเทศนาคามินี สามทำความเห็นแย้งในอาบัติอันยังมิได้แสดง สี่ทำความเห็นแย้งพร้อมกันสี่ห้ารูป ห้าไม่ทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจดุกระบาลีการทำความเห็นแย้งที่เป็น ธรรมห้าอย่างนี้แล การทำความเห็นแย้งไม่เป็นธรรมอีกในหนึ่งดูกระบาลีการทำเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรมอีกในหนึ่ง อีกห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้างคือหนึ่งทำความเห็นแย้งในสำนัก ภิกษุนานาสังวาสสองทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุผู้ อยู่ในสีมาต่างกันสามทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุมิใช่ปกตะ สี่ทำความเห็นแย้งพร้อมกันสี่ห้ารูปห้าทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจดุกระบาลีการทำความเห็นแย้งที่ไม่เป็นธรรมห้าอย่างนี้แล ดุกระบาลี การทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรมมี ห้าอย่างห้าอย่างเป็นไฉน อะไรบ้างคือหนึ่ง ทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุสมานสังวาสสองทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุผู้อยู่ในสีมาเดียวกันสามทำความเห็นแย้งในสำนักภิกษุผู้เป็นปกตะ สี่ทำความเห็นแย้ง พร้อมกันสี่ห้ารูป ห้า ไม่ทำความเห็นแย้งด้วยนึกในใจดุกระบาลีการทำความเห็นแย้งที่เป็นธรรมห้าอย่างนี้แล การรับประเคนที่ใช้ไม่ได้ พระบาลีการรับประเคนที่ใช้ไม่ได้มีเท่าไหร่หนอแลพระพุทธเจ้าข้าดูกระบาลี การรับประเคนที่ใช้ไม่ได้มีห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้างคือหนึ่ง ของเขาให้ด้วยกายไม่รับประเคนด้วยกายสองของเขาให้ด้วยกายไม่รับประเคนด้วย ของเนื่องด้วยกายสามของเขาให้ด้วย ของเนื่องด้วยกายไม่รับประเคนด้วยกายสี่ของเขาให้ ด้วยของเนื่องด้วยกายไม่รับประเคนด้วยของเนื่องด้วยกายห้า ของเขาให้ ด้วยโยนให้ไม่รับประเคนด้วยกายหรือ ด้วยของเนื่องด้วยกายดุกระบาลีรับประเคนการรับประเคนที่ใช้ไม่ได้มีห้าอย่างนี้แล การรับประเคนที่ใช้ได้ดูกระบาลีการรับประเคนที่ใช้ได้มีอยู่ ห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้างคือหนึ่งของเขาให้ด้วยกายรับประเคนด้วยกายสองของเขาให้ด้วยกาย รับประเคน ด้วยของเนื่องด้วยกายสามของเขาให้ ด้วยของเนื่องด้วยกายรับประเคนด้วย กายสี่ของเขาให้เนื่องด้วยกายรับประเคนด้วยของเนื่องด้วยกายห้า ของเขาให้ด้วยโยนให้รับประเคนด้วยกายหรือด้วยของเนื่องด้วยกายดูกระบาลีการรับประเคน ที่ใช้ได้ห้าอย่างนี้แลของที่ ไม่เป็นเดน ของที่ไม่เป็นเดนมีเท่าไหร่พระพุทธเจ้าข้าดูกระบาลีของที่ไม่เป็นเดนมีห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้างคือหนึ่งภิกษุไม่ทำให้เป็นกัปปิยะสองไม่รับประเคนสาม ไม่ยกส่งให้สี่ทำนอกอัฐบาทห้ามิได้กล่าวว่าทั้งหมดนั่นพอละดูกระบาลีของที่ไม่เป็นเดนมีห้าอย่างนี้แลของที่เป็นเดน ดูกระบาลีของที่เป็นเดนนี้มีห้าอย่างห้าอย่างอะไรบ้างคือหนึ่งภิกษุทำให้เป็นกัปปิยะสองรับประเคน สาม ยกส่งให้สี่ทำให้ทำในอัฐบาทห้า กล่าวว่าทั้งหมดนั้นพอละดูกระอุบาลีของที่เป็นเดนห้าอย่างนี้แล การห้ามภัต เอาไว้ ม้วนที่สิบแปดก็แล้วกันเอาวันนี้ก็ได้อ่านมาหลายอย่างเช่นของที่เป็น รับประเคนก็จะมีแค่ห้าอย่างถ้าห้าอย่างนี้สมมุติว่าทำให้เนื่องด้วยกายหรือว่ารับด้วยของเนื่องด้วยกายคือรับด้วยผ้าหรือสิ่งอื่นก็ช่างที่เนื่องด้วยกายเนี่ยก็สามารถที่จะรับประเคนได้ก็มีอยู่ห้าอย่างบางคนก็ บางสำนักก็ ทำ เป็นหลายๆอย่างของอะไรก็แล้วแต่ที่เขาประเคนมาด้วยของเราไม่ได้ลักไม่ได้ขโมย ไม่จำเป็นหรอกว่าต้องติว่าอันนั้นอันนี้ก็คือขอให้มีห้าอย่างนี้ก็เป็นของบริสุทธิ์แล้วก็ ทำกับเป็นกัปปิยะได้ หลายอย่างที่เรา ฟังมาก็พระพุทธพจน์ก็อยากให้ นำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะได้ ไม่เกิดการโต้เถียงกัน ดังนั้น ก็เอาเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนี้เป็นแบบอย่างวันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ได้นำวินัยปิฎกมาอ่านให้ฟังก็ขออนุโมทนากับท่าน ที่ติดตามรายการ ฟังจนจบขอบุญกุศลนี้เป็นพลปัจจัยท่านทั้งหลายได้ดวงตาเห็นธรรมได้วิปัสสนาญาณได้มรรคผลนิพพานทุกรูปทุกนามเทอญเจริญพร